เดี๋ยว ไปเบิ่งเขาแห่กฐินก่อน
นะครับบุญกฐิน
ไม่อยากเรียกมวนแห่กฐินบ่ ลำเพลิน ลำเพลินฟ้อนเร็วๆ เฮ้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 
ต้องว่าแล้วต้องว่าแล้ว
หลังจากเลิกแมวล่าพี่น้อง
ว่าหลาย
มวนกันเองไงล่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วก็มวนน้ำมู
แก้มไปแก้ม เอาไปเร็วๆ เอาวางไว้ก่อน เฮ้ย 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 ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ซ้อมไว้แห่มือเอื้อนครับ สอนหวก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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย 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 เอาบริกติหากบหาเขียดพี่น้องมาเนี่ยหลังจากสอนหวกแล้วแทงเอียนหากบหาเขียดฮึบ ฮึบ ฮึบ อเมริกาสิบอันนี้ตีกาเตกาเตกาเอาเขียดหาขาเขียด หาขาเขียด อันนี้หาเขียดพี่น้องกำลังหาเขียดนี่เนี่ยหาเขียดเด็ดเด็ดหาเขียดอึบนั่นได้สองตัวแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ ท่ายังแต่ตอดโอ้ย
สุดยอดสุดยอด เอาดีละเอาดีละ
บรรยากาศ
เอาดีละไม่ต้องเอาไกลเลย
บรรยากาศแล้วมากวางเงาเด้ จ้างครับเสียงแม่มันเอื้อนแม่
เอาอีกแม็กกี้เอาอีก เออ เออ ไอ้จอ เอาอันนี้รถเพื่อนเอาอิเล็กทรอนนี่เลย เออ เอาเอาไหม กำลังมวนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอา
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาบายบายอ๋อยอคู่ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลังจากเลิกแมวล่าพี่น้อง เราไม่ยอมหนีนะครับ
ฮะ
สอนท้าสอนสอนปูสอนสอนฮวกสอนฮวกนะ สอนฮวก เออสอนฮวกค่ะเออเออ เฮ้ย ท่ายังนี่
วันหัว
สอนฮวก สอนฮวก เออสอนฮวก เออเรียกฮวกแล้วเรียกฮวกเฮ้ย <laughs> พ่องู อ่า อะไรเขียงมา เฮ้ย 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 อันนี้ยังนี่ท่ายังนี่
อีลอย
ท่าอีลอยโอ้ย
งับแก
เฮ้ย เฮ้ย มวนให้พี่น้องเอ้ยอยากฟ้อน แห่กฐินตอนห้าทุ่ม
เอาบ่
นางงามซ้อมฟ้อนครับ
ผู้ไทยผู้ไทย
ผู้ไทยผู้ไทย อาแม่ตีแม่ฟ้อน นั่น ตายายไปฟ้อนน้ำมูแม่
บ่มีหมองบ่มีหมองว่า
ไม่ผู้ใดถือกล้องให้
บ่มีผู้ใดถือให้เลย
ไปกับสามกล้อง เดี๋ยวเด้อ ครับ
ของเง่าสาวน้อยยุคใหม่มีใครยืนเยี่ยว ของเง่าครับผมพี่น้องคณะสองคนมิวสิก แจกอาจารย์นักดนตรีแหละครับผมมาเลยเอ้า
ว่าหลาย หลังเลิกงาน จะเอ๋ เอาพี่ว่างเอาเลิกแล้ว อุ้ยมวนหลายมวนหลาย
ผู้ใดลงก่อนผู้ใดได้เปรียบ ตองอัพเด้อ เออก็ขึ้นหัวขอคนละคนละซื้อ เออขึ้นหัวขอคนละซื้อตัวผู้ใดขึ้นบาดเสียวก่อนผู้ใดได้กิน
แล้วพี่น้องมื้ออื่นพ้อกันนะครับก่อนกฐินนะครับสาธุกับผู้ใดเฮ็ดบุญมามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสามารถต่อยอดได้นะครับ
Yes Yes.